เวลาเขามากินจะได้ไม่ตก
เขาคือใคร
น้องน้อง น้องกระรอก
ถ้าน้องเข้ามาน้องจะได้ไม่ร่วงใช่ไหม
อ่า อันนี้ไม่ได้เป็นการอันนั้นทารุณกรรมนะครับแต่ว่าเป็นการใช้ชีวิตของชาวบ้าน เนาะ
ไม่ดราม่าเนาะ
การหากินใช่ทำมาหากิน เราไม่ได้ดักเพื่อความสนุกสนาน นี่เป็นการเผยแพร่